เด็กๆพร้อมหรือยังคะเด็กๆตามคุณครูมา
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กๆตามคุณครูมาตรงนี้ค่ะ จับมือกันเป็นวงกลมค่ะ
มิวมา
มามิวมีผู้ชายกี่คนวันนี้
สอง
ผู้ชาย2คนน้องแก้มยืนดีๆแล้วก็มาอีกหนึ่งคนน้องมิวกินน้ำอยู่นะคะทั้งหมดตรง
แล้วก็มาอีกหนึ่งคน
รอใครอยู่คะ
เดี๋ยวสิ
เอามิวเร็ว ทั้งหมดตรงไม่จับมือกันไม่เบี่ยงไปเบี่ยงมาคุณครูอัดวิดีโออยู่เห็นไหมเดี๋ยวเด็กๆไปดูตัวเองนะคะ ไปดูตัวเองว่าตั้งใจเรียนไหม
แต่มันไม่เห็นชัดเลย
ชัดอยู่เดี๋ยวไปดู หน้าของคุณค่ะ
วันนั้นทำความเคารพคุณครู
นักเรียน
นักเรียนทำความเคารพคุณครูสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้วันพุธใช่ไหมคะ วันพุธที่8เดือนยืนดีๆยืนไม่กระโดดนะคะยืนอยู่ในช่อง ยืนอยู่ในช่องแล้วไม่กระโดดไปหาเพื่อน วันนี้วันที่8เดือนมิถุนายนนะคะพ.ศ.
ห้า
2565เก่งมากค่ะ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม หน่วยตัวเราเหมือนเดิมนะคะเด็กๆจำเพลงที่คุณครูพาร้องได้ไหมคะ เพลงร่างกายของฉันจำได้ไหมคะ
จับได้
จำได้ทั้งหมดตรง ไม่เริ่มนะคะหันมา ร้องพร้อมกันนะคะน้องมิวหันมาค่ะ เอาร่างกายนะคะร่างกายก็เริ่มจากอะไรคะเริ่มจากหัวของเราใช่ไหมคะ ร่างกายของฉันจมูกปากฟันผมหูแก้มตา หัวไหล่ แขนมือขา กระโดดแล้วขยับหน้าก้มตัวลงมาแตะนิ้วเท้าเราทั้งหมดตรง วันนี้คุณครูจะพายักเอว ยักเอวเป็นไหมคะ
นี่
ทำท่าตามนะคะ1 2 3 1 2 3อีกค่ะ1 2 3ยักเอวไป มา ยักซ้ายซ้ายแล้วก็ยักขวาขวาหมุนตัวไป มาแล้วก็ร้องใช่
เย้
โยต้องใช้โย แล้วก็ร้องใช่
โย่
โย
คุณครูคะแต่หนู ห่มผ้าห่มกับผ้าแม่ไม่ได้ห่มแม่หนาว
โอ้แม่หน หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามยักเอวไปมา ยักซ้ายซ้ายแล้วก็ยักขวาขวาหมุนตัวไปมาแล้วก็ร้องใช่ ไม่ดังเลยใช่ กระโดดไม่สูงเลยใช่ ใช่ อีกหนึ่งรอบ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามยักเอวไปมา ยักซ้ายซ้ายแล้วก็ยัก หมุนตัวไปมาแล้วก็ร้องใช่ หมดนั่งลงค่ะเก่งมากค่ะ เยี่ยมมาก